สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่ช่องนันสปิ๋ว channel เหมือนเดิมครับวันนี้ พามา สั่นตอก ต่อแมงจีซอนนะครับ เป็นทริปแรกนะครับของของปีหกหกนะครับ ก็ มาอำเภอจักราชนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ตัวไหม ก็เห็น พี่ๆนาๆใน เพื่อนๆอ่ะ ไปต่อมาแต่เขาไม่รู้เขาไปต่อตรงไหนมาก็ได้หลายครับ คืนนี้ก็ได้ตั้งยี่สิบโล แต่ผมลองมาเล่นลองมาดูครับ เป็นทริปแรกครับ ว่าจะมีผลงานไหม มาทำกับข้าวกินนะครับอยู่กลางทุ่งครับมาคนเดียวครับเพียวครับมาแบบเรียวๆเรียวๆเลยนะครับคนเดียว ฝากติดตาม ช่องนันสปิ๋ว channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมาติดตามตอน ยิงหนูกับ ต่อแมงจีซอนนะครับ ครับเสร็จ ก็ตอนนี้ย่าง ย่างเนื้อนะพี่น้องย่างเนื้อย่างเนื้อเนื้อวัว เดี๋ยว ย่างเสร็จก็ กินข้าวเสร็จก็จะออกไปหา สั่นตอกครับ ต่อแมงจีซอนก็ต่อไปเลยครับ ครับ มาย่างเนื้อนะครับ เอาเนื้อมา ทำกับข้าวกินนะครับมาคนเดียวครับ นี่ครับ เดี๋ยวทำเสร็จก็จะกินข้าวกันนะครับ แต่วันนี้มาต่อแมงซอนกับมาสั่นตอกหนูนะครับ นี่นะครับ เนื้อซื้อวันนี้เลยนะครับ พริกผง พริกผงมะนาวเอาเรียบเดียวๆเลยครับพี่น้องวันนี้ มาคนเดียวเปรี้ยวได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อไก่สุกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้เวลาชั้นเข่าแหละกินเข่าแหละ ลองหาต่อดูพี่น้องมัน ก็จะได้นะ มาหายิงหนูดามาสั่นตอกเราก็มาต่อแมงซ่อน แต่พี่น้องรอติดตามรับชมเลย รอกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยว ทำเสร็จก็จะยิงเขาครับ พี่น้อง ต่ออะไรประมาณสิบนาทีแหละ เจ็ดแปดตัวเลยพี่น้องต่อแป๊บเดียว ไม่รู้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้หลายไม่ได้หลายพี่น้อง ก็ติดตามรับชมนะครับ ตัวแม่จีซอนนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับว่าจะได้ทอดไหม นี่ครับเครื่องอุปกรณ์ต่อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อจาก แบตรถเลยครับ แบตเตอรี่เลยนะครับ มาแบบเรียวๆมาเร็วๆเลยครับ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมตอน ตัดครับ มามาพี่น้อง กินข้าว ปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อย่างเนื้อเนาะ มาครับมากินข้าวด้วยกันเดี๋ยวเลี้ยง เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางก่อนพี่น้อง เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางก่อน เอาไปใส่เตี้ยเนาะ มาไก่ให้ลูกหลานได้หลายเอาใส่ถุงอย่างนี้ กินเนื้อเนาะเก็บ มาไก่ลูกหลานได้ อยู่ได้กินเด้อของหายาก เอากินใหญ่เลย เอาเนื้อดิบดา เนื้อเพิ่งซื้อมาวันนี้เด้อเอ้ยใจเนื้อเพิ่งซื้อมาวันนี้พี่น้อง ตอนเย็น เอาพริกด้วยเอา อ่าจะทีจะทางกินเขาก็ลูกหลานเด้อนี่ อืม มาพี่น้องแซ่บๆเอาละจะทีจะทาง กินละกินกินตามตูดเดี๋ยวท่าน ครับ ข้าวข้าวเจ้าครับ อืม เนื้อครับ ซอยจุซอยจุ หมูดิบครับ เออเนื้อดิบ ไปซื้อเนื้อวันนี้ หมูกันขาย ของห้าร้อยครับ เดี๋ยวกินข้าวเทก่อนจะไปหา สั่นตอกหนูพี่น้อง บรรยากาศได้ครับ หาทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อืมหน่อยยอดสุดเลย มาเลยพี่น้องกินข้าว เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครั้งแรกครับที่มาต่อแมงทอน ทำคลิปลงครับ ซื้อเครื่องไว้ตั้งแต่ปีกายแล้วพี่น้อง ปีกายก็ต่อรู้แต่ไม่ได้ทำคลิปมันไม่ได้หลายพี่น้อง ได้พอสองขีด หาต่อแถวบ้านนะ เดือนปีนี้ผมลอง มาต่อก็ อำเภอจักราชครับ อืม ครับ สองชิ้นสองชิ้น โอ้น่ามีเพื่อนมาด้วยเนาะมัน มันต้องบึกบึกนะ อาทิตย์หน้าผมก็ จะเปลี่ยนกะเขากะดึกแล้วครับ ก็จะไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องดูแต่ก็จะ หาวิธี สอนวิธีการสั่นตอก การเข้าหมายเนาะ ก็ให้นานากดติดตามไว้ เดี๋ยว ผมจะทำคลิป ลง สำหรับมือใหม่ก็มือมือเก่าก็ดูเป็น อุทานไปเนาะ ก็สอนมือใหม่ครับ วิธีการสั่นตอกวิธีการเข้าหมาย ไม่หวงวิชาครับ เป็นการหากินเนาะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม หมดไปแล้วชิ้นหนึ่งพี่น้อง เหลือชิ้นหนึ่งครับ อืม ที่นี่ก็อร่อยครับ สองทุ่มเลยพี่น้อง ได้ประมาณสัก ยี่สิบกว่าตัวสามสิบตัวก็ ไปพี่น้องไปหาสั่นตอกหนูก็ ไปครับหาสั่นตอกหนูครับ อ่ะพี่น้อง ครับต่อคู่นี้นะครับชุด limited อันนี้เป็นต่อคู่กายผมเลยนะครับ ทำผลงานแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ อืม นี่ครับหนูครับ นี่ครับ ใส่โบโบนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เก็บก่อนนะครับ หนึ่งแต้มน้อง นี่ครับ <coughs> เก็บก่อนนะครับหนึ่งแต้มครับ ดู ดูคุยดูดู เต็มเลยพี่น้อง เนี่ยลอยอยู่เลย เสียงหลงอยู่นะเสียงตัวน้อย นี่นะครับหนึ่งแต้มแล้วนะครับ พี่ดูตัวเมียนะครับ ไปพี่น้องต่อ พอได้ทอดอยู่พี่น้อง ได้มาหลายแล้วพอได้ทอดอยู่ มาต่อครั้งแรกฤดูกาลปีนี้ครับ ได้ได้จานหนึงเลยพี่น้อง จุดต่อกันจุดต่อครับ ต่อแมงจีซอนแมงจีซอน เอาพี่น้อง มาสรุปผลงาน ก็ห้าทุ่มแล้ว หนูก็ได้ตัวเดียว ตัวเดียว หนูไม่ค่อยได้ยิงครับ ไปรอบเดียวก็ เขาหลุดเลยครับเพราะว่า มา มาลอยตูแมงกีซอนกับแมงกีซอนก็ไม่ค่อยเข้า พอได้จานหนึ่งครับ เป็นร้อยตัวเลยพี่น้องนี่ ได้จักจานหนึ่งนะครับ เนาะพอหายอยากเนาะ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้ว จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้ทำงานต่อครับ ก็ ถ้าชอบ ช่องนันสปิ๋ว channel ก็ กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง ก็จะหาทำคลิปไปเรื่อยๆครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ได้มากๆก็จะขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ